เขาจะเป็นลูกกระสุนในปืนใหญ่
ยังไงวะ
แล้วก็จะตู้มไปอีกเกาะหนึ่ง
<laughs> ต้องไปก่อนอีกนึงฮะ
<laughs>
กูงงชิบหายเลยโอ้โหตรงไหนนะเกาะเกาะเดิมไหมเนาะเกาะเดิมใช่ไหม
เอาก็ เอาตัวเองยัดยัดเข้าไปในท่อนี้ไง
อ๋อท่อไหน
เอาตัวเองยัดเข้าไปในท่อนี้ท่อเนี้ยยังอยู่ตรงที่เขาเกิด
ทำไมเจ้าน่ารักจังเลยทำไมเจ้าน่ารักจังเลยเอ้ยตรงไหนกูเล่นปัญญาอ่อนอีกแล้ว
โคตรขี้โม้เลยอ่ะโคตรขี้โม้เลยอ่ะทุกคน
โทษทีพี่ โทษทีพี่ฮะ ผมไม่อัดคลิปผมไม่อัดคลิป
ปกติไม่ชมแบบนี้หรอก
ผมไม่อัดคลิปแบบนี้ผมไม่อัดหรอกผมไม่เอาแบบความความแบบประสบผมลง YouTube หรอก คุณ
อย่าโม้ แกอัด <laughs>
พี่มาแล้วไอ้หนูน้อยตรงไหนครับ ตรงไหน
ตรงกระบอกปืน
กระบอกปืนเนี่ยอ๋อนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วสวัสดีครับพี่
ครับ <laughs> เขาจะเป็นลูกกระสุน
ใช่เหรออ่ะลองลองลองทำดิ
ไม่ทำมันทำไม่ได้ครับ <laughs> ยังไง
โอเคนะครับ มันไม่ได้หรอกเธอโอเคครับขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมเลยคิงนอนกับใครเอ่ยโชว์โยรูหน่อยโชว์ดับโยรูหน่อย
ไอ้ฮะโอ๊ย
อ่าเฮ้ย กำลังจะถ่ายรูปเลยถ่ายรูปปกคลิปขึ้นมาข้างบนเออเดินมาอีกเดินเอา
ขอโทษ เอ้าเธอ
เอาเดินมาธรรมดาไม่ต้องตี
มันมันไม่มันตีอัตอัตโนมัติเลย
อ๋อใช่เหรอ เธอต้องมาคับให้ได้ดิ
จริง เขาไม่ได้กดอะไรเลยนะเนี่ย เอ้าเอ้า
ใช่เหรอ งั้นเธอก็หยุดก่อน
เอ้าอะไรอ่ะ
งั้นก็เอางี้ดีกว่า มาเราอ่านเลยดีกว่านะครับคือวันนี้เนี่ยผมจะทำการมา เขาเรียกว่าเปย์ผลให้แฟนผมหรือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนเดิมเลยที่รักเองอยากได้อยู่ใช่ไหมผลนั้นอะแต่ผมว่าผมบอกเลยว่าผลมังกรเนี่ย
ขอบคุณครับ อยากได้
วันนี้ผมทำการมาเซอร์ไพรส์เธอคือผลมังกรนะบอกเลยเป็นผลที่ทุกคนเนี่ยอยากได้เนี่ยเด็กๆเนี่ยคืออยากได้มากเพราะว่าเป็นการ พี วี พี สุดโหด คือเธอได้ไปนี่คือเธอต้องรีบฟาร์มไปแหละแม่งคือเดี๋ยวเองโดนเด็กด่านะเว้ยยอมเหรอ ยอมเหรอ
ไม่ยอมเห็นคอมเมนต์แบบขอโยรุหน่อยพี่ขอโยรุหน่อยพี่เยอะแยะ
โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ผมทำการมาเซอร์ไพรส์แฟนผมเนาะด้วยผมทำการไปซื้อนะครับผมผลปีศาจแล้วก็ผมจะเอารหัสแฟนผมเนี่ยไปกดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะว่าเราจะได้เป็นแบบไหนครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ไลค์แชร์ด้วยกันอยากให้ผมเปย์ผลอะไรให้แฟนผมก็คอมเมนต์ด้วยกันเนาะก็วันนี้เนี่ยเรามาคลิปกับแฟนผมนั่นเองนะครับผมคนดูโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับคนดู ทุกคนครับก็ตอนนี้เรามาอยู่ในร้าน Buddy Farm เองนะครับผมนะนี่เลยครับผมผมทำการมาซื้ออาผลปีศาจในเว็บเว็บนี้เว้ยคนดูซึ่งแฟนผมเนี่ยชอบแล้วผมว่าชอบพูดอะไรเราชอบพูดว่าอะไรนะ ฮะ
ว่า
เอาล่ะอะไรนะเอาล่ะอะไรนะ
เอาละ
ผมไม่พูดแล้วคนดูเอาล่ะไม่พูดแล้วโอเคผมมาเดี๋ยวเราทำการมาสมัครกันดีกว่านะครับผมก็ทำการสมัครเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดตอนที่ผมเนี่ยสมัครแล้วก็เข้าเว็บเรียบร้อยแล้วดีกว่านะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ทำการอ่า
<laughs> เอาละ
เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสมงสมัครเรียบร้อยแล้วซึ่งเดี๋ยวเรามาเติมเงินก่อนเนาะที่รักเนาะผมก็จะซื้อเอาจริงเราต้องดูราคาก่อนนะครับซื้อสินค้าเว็บเลยนะครับผมนี่เลยบริการนะผมนะบริการซื้อ Robux เนาะแล้วก็กดผลปีศาจอะไรประมาณนี้มีหมดทุกอย่างเลยนะครับผมนะรับเติม game pass Blox Fruits นี่เองนะครับผมแล้วก็กดผลเนาะผมทำการดูกดผลละกันนะครับนี่เลย ตามนี้นะครับผมจะเป็นด้านของอ่า Blox Fruits เนาะเธอเนาะ นี่เลยนะครับผมก็จะทำการเติมเป็น มังกรนะครับผมนะนี่
ก่อน
นะครับสามร้อยสามสิบบาทนะครับเราก็เข้ามาเติมเงินนะครับ wallet นี่เลยนะครับนี่เราก็เข้า wallet เนาะ เดี๋ยวผมทำการดูเนาะ เดี๋ยวผมเนี่ยนะครับผมทำการให้ดูเนี่ยนะครับผมว่าเราเนี่ยควรสมัครไม่ดีเขาจะการเติมแบบไหนนะครับมาเดี๋ยวผมทำการเข้า wallet แป๊บหนึ่งนะคนดูโอเคนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้า wallet แล้วนี่นะครับผมคนดูครับทำการอ่าเขาเรียกว่าจ่ายแบบยังไงอะทำซองอ่างเปาใช่ไหมนะครับแล้วก็เลื่อนมาตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ ดูก่อนนะเลื่อนก่อนเลื่อนก่อนนี่นะครับบัตรเติมเงินนะครับผมแอนของขวัญนะครับกดตัวที่ซองของขวัญเลยเนาะ หลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการสามร้อยสามสิบบาทเนาะแล้วก็จำนวนเงินแบ่งให้เท่ากันนะครับแล้วก็หนึ่งคนนะครับเปลี่ยนเป็นหนึ่งคนนะ แล้วก็ทำการ เรียบร้อยนะครับยืนยันไป นี่ครับเราก็ได้ลิงก์เนาะเราก๊อปลิงก์นี้มาใส่ในเว็บเลยนี่นะครับผมมาคนดูครับผมทำการวางแล้วเรียบร้อยนะครับเติมละสามร้อยสามสิบบาทนะครับตามนี้นะครับผมคนดูอ่าหลังจากนั้นนะครับเธอจะทำการซื้อผมก็อยากซื้อเลยนะครับผมเป็นผลปีศาจเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะได้ตอนไหนนะครับคนดูเดี๋ยวผมทำการ จะจะเลือกกรอกข้อมูลก่อนละกันเนาะเธอเนาะโอเคไหม
ใช่ครับผมกรอกเลย
เดี๋ยวทำการกดซื้อก่อนนะครับก็การซื้อนะครับใส่รหัสไปนะครับผมนี่ใส่ไปนะครับแล้วก็ทำการกดงี้มั้งนะครับแล้วก็กด สั่งซื้อนะครับผมแค่นี้แหละนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตสั่งซื้อแป๊บหนึ่งนะคนดูเอาล่ะคนดูครับตอนนี้ผมก็ทำการเติมไปแล้วนี่นะครับผมหรือว่าสั่งซื้อแล้วเนาะเราก็มาดูนะครับผมข้อมูลสมาชิกตรงนี้ปะ ไม่รู้นะ อ่าเราดูก่อนนะครับผมสะสมเงิน พาร์ทแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งคนดูเราดูตรงไหนอะเธอ อืม
ดู
เธอก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงนะผมสั่งซื้อล่าสุดนี่ครับเครื่องเคดีผล
อ๋อใช่
dark นี่นะครับผมนี่ครับผล dark อะไรผลมังกรนะครับ
ผลดราก้อน
เราต้องดูก่อนเนาะเธอ ว่าคือมีคนเติมนะครับจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะแล้วก็มีคนเขียวคิงนูบอ่ะหรือเนี่ยนะ นะก็ก็
<laughs> คิงนูด
ก็ใส่ไปนะผม สองพัน กว่าบาทโอ้โหมีคนเติมเยอะมากนะสับร้านบัดดี้ฟาร์มเนี่ยนะครับผมก็อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆด้วยนะเธอเนาะส่งไวนะคนดูเดี๋ยวเราต้องมาดูด้วยนะครับแล้วก็
ครับ
Robux ก็พร้อมจำหน่ายด้วยเช่นกันนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูระบบการเติม Robux กันก่อนดีกว่านะครับระบบการเติม Robux เนี่ยก็เป็น rate กลุ่มนะครับ ใช่ปะ ไม่ใช่ rate กลุ่มนะ อ๋อไม่ใช่ในกลุ่มนะครับผมก็เป็นหน้าของเซิร์ฟ วี ไอ พี เนี่ยนะครับผมก็ตามนี้นะครับใครเติมก็เติมนะครับผมก็ rate ห้านั่นเองนะครับผมตามนี้นะจ๊ะมาเดี๋ยวเราลองเข้ารหัสแฟนผมดูว่า เขาเนี่ยทำการกดซื้อให้แล้วหรือยังนะครับถ้าได้นี่คือเร็วมากนะคนดูโอเคป่ะเดี๋ยวเราทำการตัดไปตอนที่ผมเนี่ยเข้ารหัสแฟนเลยดีกว่านะครับโอเคนะผมเรียบร้อยแล้วคนดูผมก็ให้ทิปเข้าไปสิบบาทแล้วกันนะครับผมลืมไปเว้ยคนดูเพราะว่าผมเนี่ยซื้อผลนะครับมังกรให้แฟนผมละเมื่อกี้มีเขามาซื้อผลรูมให้นะเธอเนาะ นี่แฟนผมได้รูมแล้ว
ซื้อให้เขาจริงๆเหรอ
ใช่ซื้อแล้วถาวรเป็นไง
เฮ้ย
ดีใจไหมครับนี่คนดู
จริงเหรอ อ๋อนี่ไงขึ้นแล้ว
ใช่ผลรูมนะผมนี่ก็ต้องฟาร์มเลยนะครับผมเนี่ยเห็นปะคือ mastery ยังหนึ่งอยู่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับมังกรผมเคยให้แฟนผมมาแล้วเนาะเนี่ยก็มี mastery ละยี่สิบกว่านะครับผมนี่เห็นปะคือผมไม่ได้โกหกนะครับผมก็ให้ทิปเข้าไปสิบบาทแล้วกันนะผมนี่ได้ผลรูมเร็วมากนะครับผมนะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการซื้อนะครับผมในร้านอะไรนะ ร้านอะไร ชื่อร้านชื่ออะไร
บับัดดี้ช็อปค่ะ
บัดดี้ฟาร์ม
ใช่ไหม
บัดดี้ฟาร์มนะผมคนดูครับน่าใช่นะก็ดีมากๆเลยนะครับผมเร็วมากๆนะครับก็อย่าลืมไปใช้บริการด้วยกันเฮ้ยเธอไอ้นี่
ไม่ใช่ ใช่แล้วบัดดี้ฟาร์ม
bug
ฮะ
bug อะ
โอ้ย
เหมือนแบบ <laughs> เหมือนกับพลังจะหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วแม่งมันค้างไว้คนดูโคตรอึ้งเลยว่ะเมื่อกี้
อุ้ยแต่ผลรวมสวยจริงโคตรเท่อะโคตรเท่พี่
เท่เท่ ในแฟนผมเหลือเหลือกี่ผลวะกูจะเอาให้ครบเลยนะทุกผลเลยไหมเธอเธอเอาไว้ไป
เออเดียวเออเดียวมันจะดีจริงๆเหรอ
โคตรเยอะโคตรเยอะ เดี๋ยวผมจะต้องเปย์แฟนผมเรื่อยๆนะครับก็ยังไงก็ยังไงประมาณนี้แหละคนดูสำหรับวันนี้นะครับง่ายๆนะเธอเนาะรอดแค่นี้พอไหมหรือว่าเธอต้องการพูดอะไรกับคนดูสื่อหรือคนดูอีก
ไม่ไหวมั้ง
คิดถึงคนดูไหมเอาเอางี้ดีกว่า
ก็อย่าลืมไป
เอางี้ดีกว่า
ไปใช้ บัดดี้ฟาร์มได้นะคะเขาฟาร์มเร็วแล้วก็
อ๋อโอเคครับ ใช่ครับผม
ได้ของเร็วด้วย
ใช่นะครับก็อย่าลืมไปใช้บริการการฟาร์มเนาะการเติม Robux กันได้นะครับหรือว่าซื้อผลซื้อ game pass กันได้เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก็ถ้าหากว่าใครชอบลืมกดไลค์ subscribe และแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคคลิปนี้แฟนผมก็คิดถึงคนดูแหละแต่ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้อัดด้วยกันนะเธอเนาะ คิดถึงคนดูไหม
คิดถึงแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกคนดูก็คิดถึงแล้ว <laughs> ทำไมเธอต้องพูดไม่เป็นไรหรอกวะคนดูเขาคิดถึงโอเคตอนคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนละกันนะเธอเนาะ อย่าลืมไปใช้ด้วยกันร้านบัดดี้ฟาร์มนะครับโอเคนะครับผมก็ร้านบัดดี้ฟาร์มนะครับผมมีหลากหลายเนาะบริการเนี่ยนะครับผมนะเติม Robux เนี่ยนะครับผมแล้วก็ อ่าบริการกดผลปีศาจประมาณนี้เนาะ game pass นะครับผมแล้วก็บริการฟาร์มเงินนะครับผมแล้วก็ อ่าฟาร์ม อี พี เนาะ map Blox Fruits เนี่ยนะครับผมหรือว่าบริการกดเพจ All Star เนี่ยนะครับผมตามนี้เลยเนาะสับร้านบัดดี้ฟาร์มเนี่ยนะครับผมอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมก็คือด้านของเพจนั่นเองนะครับผมนะเพจ Facebook เขาก็มีบริการรับฟาร์มเหมือนกันเนี่ยนะครับผมนี่เลยครับก็จะมีหลากหลายเนาะมีการกิจกรรมด้วยนะครับผมนี่เลยฉลองนะครับผม แปดพัน ไลค์นะครับผมนะแจกผลปีศาจจำนวนห้ารางวัลเนี่ยนะครับผมนะก็นี่เลยตามนี้เลยเนาะก็ลองมาใช้ใช้ลองมาดูดูกันได้นะครับผมนะเออเดี๋ยวผมทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้แล้วกันหมดนะครับผมประกาศก็วันที่ ยี่สิบ นี้นะครับผมก็อีกนานเลยนะครับ
ยี่สิบพฤศจิกายน
อีกนานเลยเนาะเธอเนาะก็อย่าลืมมาใช้
ใช่ค่ะ
บริการกิจกรรมกันได้นะครับผมมีทุกอย่างเลยในเว็บนี้แล้วก็เพจนี้นะครับฝากด้วยนะกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคนดูบ๊ายบายผม see you ครับผมเธออย่าลืมไปฟาร์มเลยนะ
บุยบุย
เธออย่าลืมไปฟาร์มเลยนะครับ
โอเคค่ะ